สวัสดีค่ะแม่นงนาถสวัสดี คุณกิตนา สวัสดีเทพซ่าเด้อค่ะเด้อพอดีแม่ปิ๊มไป พาหลาน <coughs> เข้าไปในบ้านอยู่ค่ะเมื่อกี้ช่วงเช้าๆก็จะยุ่งกับหลานไปโรงเรียนเด้อค่ะเด้อแม่ปิ๊มขอจอดไว้นี่นะคะ ขอจอดไว้ต้นลำไยเด้อค่ะเด้อลำไยกำลังโตจ้ะ ลำไยกำลังโต ก็เลยขอจอดไว้จักหน่อย ขอจอดให้เพื่อนๆเบิ่ง ท้องฟ้าดูท้องฟ้าดูลำไยไปนะคะ พอดียุ่งๆกับหลานอยู่เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมบ้านแม่ปิ๋มนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณ2 ล้านดวงตากับ8การกดไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆ วันนี้เราก็มีลำไยมาให้ชมนะคะลำไย กับลูกกำลังโตกำลังงามเลยจ้ะ ดกดกจ้ะปีนี้ ดกมากๆเลยค่ะ เอ้า หากล้องก็ได้ ดกค่ะดกดกก็อยากเปิดให้ฟังเสียงเพลงเสียงนกอยู่จ้ะ พอดีเพื่อ มีคนมาเว้าในไลฟ์เนาะค่ะเนาะหรือว่าจะเปิดไว้ ให้ฟังเสียงนกก็ได้เนาะค่ะเด้อ เปิดไว้ตรงนี้ก็ได้จ้ะ ให้แม่ปิ๋มมาใหม่เด้อค่ะเด้อ ให้แม่ปิ๋มมาคุยนำใหม่เด้อจ้ะฟังเสียงนกไปนะคะเพื่อนๆ ให้แม่ปิ๋มมาใหม่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้หลานกินข้าวไปโรงเรียนก่อนจ้ะ